สวัสดีครับแป๊ะนอนดึกมาแล้วแป๊ะนอนดึกขายรถสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับวันนี้แป๊ะนอนดึกภูมิใจนำเสนอเลยว่า เราผ่อนเดือนละ สี่พันสองร้อย เราจะได้รถอะไรรถสวยขนาดไหนนะครับวันนี้เรานำเสนอเลยครับ Mazda สอง ซูมซูม มาดูกันครับเจ้าตัว Mazda สอง ตัวนี้นะครับเป็นตัว ห้า ประตูนะครับ แฮชแบ็กนะครับ เน้นเดิมครับแต่งสเกิร์ตสวยๆให้เท่านั้นนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลยครับล้อก็เดิมนะครับเดิมๆสวยๆขาวจั๊วะเลยครับ แถมผ่อนสบายๆนะครับ สี่พันสองร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับวันละร้อยกว่าบาทเอง ตัวนี้เข้ากับยุคน้ำมันแพงนะครับตัวนี้เครื่องยนต์ประหยัดมากนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย cc นะครับ แถมติดแก๊สถังโดนัทให้เรียบร้อยนะครับ ช่องเก็บสัมภาระกว้างขวางอ่ะปิดแล้วโอเค ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์พันห้าประหยัดน้ำมันแล้วไม่พอครับช่วงนี้น้ำมันแพงครับเราเอาไปเลยครับ นี่ครับ ก๊าซถังโดนัทนะครับนี่ช่องเก็บสัมภาระไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับก๊าซเลยนะครับติดตั้งเรียบร้อยมากเลยนะครับอยู่ในหลุมของยางอะไหล่นะครับเรียบร้อยเลย ตอนนี้น่าเราต้องไปพึ่งพาก๊าซแล้วครับเพราะว่าน้ำมันแพงตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาชมภายในกันครับว่าสวยสดงดงามขนาดไหนนะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานมาน้อยมากนะครับคันนี้ ห้าหมื่นสี่พัน โลนะครับ ดูคอนโซลดูพวงมาลัยนะครับ เจ้าของเก่าใช้สะอาดสะอ้านมากเลยครับ ใครรับไปนี่ยังกับป้ายแดงเลยครับ เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่จากโรงงานนะครับ เหงื่อไม่ออกหลังแน่นอนขับทางไกลสบายๆครับ แถมประหยัดด้วยการใช้ก๊าซ แอล พี จี ถังโดนัทนะครับ เที่ยวทั่วไทยได้อย่างสนุกสนานได้เลยครับ ผ่อนสบายๆครับอยู่ที่ สี่พันสองร้อย บาทครับ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ ทักทายกันมาได้เลยนะครับนี่ครับ คันนี้ครับสวยๆครับขาวอวบเลยครับ Mazda สอง นะครับ ห้า ประตู ของดีอยู่ไม่นานแน่นอนนะครับ ทักทายกันมาได้เลย เดี๋ยวแป้นนอนดึกจัดให้นะครับ ทักทายมาหาแป้นนอนดึกกับเจ๊อ้อยได้เลยนะครับ เดี๋ยวจัดการให้เลยนะครับ ไปส่งถึงที่ออกได้ทุกอาชีพไม่ต้องมโนนะครับ เดี๋ยวเราจัดการให้ด้วยมืออาชีพนะครับ สู้ทุกคันดันทุกเคส คันนี้พอแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวคันหน้าเอารถสวยๆมาให้ดูอีกทีหนึ่งไปก่อนครับสวัสดีครับ